ที่นี่ไปแล่ชาวบ้านในพื้นที่ของอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับเห็นด้วยหากว่ามีครม.เนี่ยจะปลดล็อกให้ผลิตสุราพื้นบ้านได้ซึ่งเป็นการแปรรูปน้ำตาลโนดนะครับมาเป็นวากหรือว่าสุราพื้นบ้านนั่นเองเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวใต้ครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือวากหรือว่าน้ำตาลเมานะครับซึ่งทางภาคกลางเนี่ยจะเรียกว่ากระแช่นะครับเป็นลาวนะครับที่ทำมาจากน้ำตาลโนดโดยชาวบ้านเนี่ยจะนำน้ำตาลโนดที่ไหลออกมาจากงวงตาลมาผสมกับไม้เคียมซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งพบมากในพื้นที่จังหวัดพัทลุงมาใช้ไว้ในกระบอกไม้ไผ่ก่อนที่จะทำปฏิกิริยาจนเป็นแอลกอฮอล์ล้างไว้เป็นเวลา1วันก็จะกลายเป็นเครื่องดื่มน้ำเมาภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนใต้ที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานครับ
ส่วนกรณีที่ครม.มีแนวทางจะปลดล็อกให้ชาวบ้านสามารถผลิตสุราพื้นบ้านได้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่สอบถามความคิดเห็นของชาวบ้านในพื้นที่ของอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นแหล่งปลูกตาลตะโนดเนี่ยก็ต่างบอกว่าเห็นด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาพื้นบ้าน แล้วก็ไม่ต้องทำแบบลับๆซ่อนๆอีกต่อไป ที่สำคัญเนี่ยชาวบ้านก็จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
ขณะเดียวกันก็อยากให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามาส่งเสริมถึงกระบวนการผลิตที่ถูกต้องเพื่อจะรักษาคุณภาพ รวมถึงให้ความรู้ด้านกฎหมายในการผลิตแล้วก็การจำหน่ายด้วยค่ะ
ขณะที่บางส่วนนะครับก็ยังมีความกังวลและก็เสนอว่ารัฐบาลเนี่ยควรกำหนดกฎหมายที่ชัดเจนด้วยครับเช่นการผลิตต้องร่วมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องเพื่อให้ผู้บริโภคทราบถึงแหล่งผลิตที่ชัดเจนด้วยนะครับและมันจะได้ว่าเป็นมีความปลอดภัยซึ่งจะง่ายต่อการควบคุมและตรวจสอบคุณภาพรวมถึงป้องกันการผลิตที่มีส่วนผสมของสารเสพติดด้วยนะครับ
ที่ว่ามีอาชีพขึ้นตาลโตนด ก็ได้มีการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นที่รัฐบาลมีความห่วงใยกับ ประชาชนผลิตสินค้าพื้นบ้าน เพราะว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลเข้ามาดูแลตรงจุดนี้จะทำให้ ผู้บริโภคมีความมั่นใจ ว่าเราได้สินค้าที่มีคุณภาพ ดีครับ